สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้
ใครเห็นก็คิดว่าอยู่ทุ่งศรีเมืองไม่ใช่ เราอยู่ที่ไหนนะ
อินเดียเกต
อินเดียเกต
เหมือนสนามหลวงแถวบ้านเราอ่ะ
ใช่แล้วที่เห็นอยู่นี่คือ เราหาที่กินอาหารอีสานกัน
ตามไปหา
ส้มอะหาร้านอาหารอีสานได้แล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถไปนั่งกินที่แมคโดนัลล์ได้ หรือแบบที่ไหนได้ แล้วที่อื่นๆมันก็ไม่ได้มีแบบพื้นที่ให้เรานั่งกิน
เรานั่งกิน
ก็เลยมานั่งกินอยู่นี่แหละ
ไอพี่เขาเจ้ามาจากคนอีสานคือกันเราพี่เขาเจ้ากับแบบเห็นใจไงว่า
เออ เออ
แบบว่ารู้ว่าจะไปกินที่ไซโรงแรมก็เขาไปบ่ได้ไอแมคโดนัลล์เขาไปบ่ได้เขาเจ้าก็เลยบอกมาส่งอยู่อินเดียเกตแล้วเขาเจ้าไปซื้อน้ำแข็งใสไม่กินของตาแห้งเอาเมนู
แมน เออ
ปลาแดกมือแรก
สั่งเอียงมาเนี่ย
ยำวุ้นเส้น
โอ้โห
อันนี้ผัดกะเพราปะวะ ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ข้าวสวยตำบักหุ่ง
No, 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 no,
No, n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 o. No, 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 no.
no, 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 no,
No, no, no, no.
no, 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 no. ก็ยังว่า no เขาใจบ่นะ
No, no, no.
No, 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 no.
No, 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 no. No, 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 no.
No, no, no. Hola, hola, hola.
No, no.
No, no.
No, no.
เดี๋ยวบอกว่า get out มันก็จะหยาบคายเกิน
ไอ้ก็จะใส่
ยังไงต่อ
ที่ แล้วเราก็จะมาชิม อาหารอีสาน
ครับ
No, no, no way, no.
No.
Get out, get out, get out, get out.
ทำไมมัน
No.
No.
คือหยาบคือมึนแต่ แบบ มันแบบหยาบโร่นเกินไปแบบอันนี้แหละที่เห็นให้มันเสียบรรยากาศของการ
เกิน
อืม
มาอินเดียโบ
ใช่ไหม
แบบ เหมือนเมื่อวานไปเอาคันว่าไปกับสิบอกนี่แบบภาษาอีสาน
อืม
เมื่อวานยังไปบอกกลับมาดึงพี่อุ้มอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เอาเงินมาเอาเงินมันน่าเกลียดเกินคือแบบ
ก็เด็กเมื่อวานอีกเนาะที่แบบตาม
มึงแบบ
ไม่ได้แบบไอ้นี่นะ
คือถ้ามึงแบบอันนี้กูจะให้มึง
ถ้าเราไม่อย่างนี้เขาก็ไม่ไปจริงๆนะเอาจริง
เนี่ยเห็นไหมแค่ขนาดมานั่งกินข้าวอ่ะคอนเทนต์แทนที่จะเป็นแบบว่า
เกินเกินจริงใช่
กูได้กินอาหารที่สานอยู่ถึงสีเมื่อเอา
มาด่าไหม
feel like
อ่ะอันเมื่อกี้กูต้องตัดออก
นะ
กูไม่ตัดเข้าเดี๋ยวดราม่าอีก
เก็ตไหม แล้วห้าม
ทุกคนได้กิน
ไม่มีใครเข้าใจเราหรอก
ปลาแดก
โอ้ย
ข้าว โอ้โห
มันฉ่ำแบบนี
หนักโอ้โหทุกค้ นอุ๊ยอย่าเด้ออย่าเด้อ เบิ้งดูเอาแม่เอาเลยซิมดูตับพุงขอซิมนะเด้อเอาเลย
ปลาส้มตำ เฮ้ย เป็นวันแรกใน4 วันที่เราจะได้กินอะไรแซ่บๆ อืม
อืม คนถ่ายน้ำลายแตกเลย
หอมกลิ่นกะเพราอ่ะ
อะไรเงี้ยนะ
ดู แล้วห้าไปกินน้ำแข็งใสปะเนี่ย
อืม เป็นไง เป็นไง
ดีมาก
อืม
ดีมาก
อืม
ได้ปลาร้าเข้าเส้นแล้ววันนี้เมื่อวานได้เบียร์วันนี้ได้ปลาร้าโอเค
โอเค
ครบรถ
โอเคเลย
อยู่ได้อีกจนกลับบ้านแหละ
โอเค enjoy ครับ enjoy
ไปจอยครับเป็นจอยหน่อยขอดูขอชิมยำหน่อย
นี่แหละเมื่อวานพี่อูบอกว่ากลับไปต้องจับวุ้นเส้นสั่งเลยขอดูเมนูพี่เราแล้ว เป็นดาเพชรเนาะ
อร่อยไหม
ยอดเลย ไป
ไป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 
แบบว่า
อืม
เจ้ากินฮอตบ้านได้หน่อยนึง
อืม
แต่ว่าแซ่บมาก ไปค่ะทุกคน enjoy
enjoy ครับ
ยัง
อุ้ยแล้วก็เป็นข้าวสวยบ้านเราด้วยนะคุณผู้ชม บอแมนข้าวสวยอินเดียเด้อ
ใช่หรอ ข้าวตาหอมมะลิปะเนี่ย
ไม่บ่รู้ข้าวเสาให้กันสร้างเขาจังว่านี่ เขาอยู่บ้านจบแล้ว
อืม ไปหอบไปหอบ
ข้าวมะนาว
ไปครับน้อง